สวัสดีนะท่านก็ จะเดินทางนะฮะไป กุสุมานนะท่านผู้ชม เอายางรถไปปะนะพี่น้องเอ้ย หมาไม่ได้ไปนะ หยุดเลย ไม่ต้องไป เข้าใจหรือเปล่า ทั้งสองตัวนะ ห้ามเลย มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไป เข้าใจไหมไม่ต้องทำหน้าหงอย เฝ้าบ้านหมาน่ะเลี้ยงมาเพื่อเฝ้าบ้าน อยู่บ้านไม่ต้องไป ไม่รู้มันจะเชื่อหรือเปล่านะทุกท่าน เอาไปปะก่อน ไปคนเดียวนะพี่น้อง คนบ้าเห็ดไม่ได้ไปด้วยนะ พอดีว่า เมื่อเช้าหาดอกกระเจียวได้นะฮะก็เลย โทรประสานให้กับบ้าน แม่ไวไฟเนาะ โทรประสานให้กับบ้านแม่ไวไฟมาเอา ดอกกระเจียวไปกิน นะ ให้บ้านแม่ไวไฟเอาดอกกระเจียวไปกิน นะ นาง ลูกสะใภ้เนาะ ลูกสะใภ้บ้านแม่ไฟก็เลยขี่รถมอไซค์มาเอานะท่านมาเอาดอกกระเจียว ไหนๆก็มาแล้วเพื่อนก็เลยเอา กบนะเอากบมาฝาก แล้วก็เอา หมกกระปูมาฝากนะทุกท่านหมกกระปู แล้วก็เอาข้าวสารมาฝากนะ เรามีน้ำใจเขาก็มีน้ำใจ ต่อกัน ส่วนทางนี้ก็ไล่นกกันอยู่นะทุกท่าน แม่ก็นกอยู่ สบายนะพี่น้องไล่นก นอนกระท่อมน้อยปลายนา ตั้งแต่ไปทำบ้านมาเนี่ย ทุกหลังนะทุกท่าน ทุกหลังที่เราไปทำบ้านเนี่ยคนบ้าเห็ดเนี่ยเขาจะสนิท กับทุกหลัง โดยเฉพาะชาวบ้านในละแวกนั้น นะ ไปที่ไหนไม่มีอดตายทุกท่าน <coughs> เพราะอะไร เพราะว่า คนบ้าเห็ดเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเข้ากับคนง่าย ไปทางไหนก็มีเพื่อนฝูง นะฮะ ล่าสุดเนี่ยสนิทมากที่สุดก็เป็นบ้านแม่ไวไฟนี่แหละนะ ไปทำบ้านน้องอามเราก็ไม่ได้จ่ายค่า Wi-Fi เขาก็ให้ใช้ฟรี แถมยังเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเราตลอด พากินข้าวตลอดตอนเที่ยงหานู่นหานี่มาให้กินตลอด นี่นะมิตรภาพที่ดีนะท่านน้ำใจ ไม่เคยเหือดหายนะตอนนี้ก็พากันไปหาหน่อไม้นะฮะหลังจากมาเอาดอกกระเจียวเสร็จ เขาก็พากันไปหาหน่อไม้ต่อ แถวๆนี้แหละมั้ง พากันหาหน่อไม้แถวนี้แหละ ดูทรงแล้ว น่าจะแถวนี้นะทุกท่านไล่นกนะทุกท่าน นี่สองสาวนะมาหาหน่อไม้กันอยู่ตรงนี้นะทุกท่าน รถจอดอยู่ตรงนี้ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ได้สิ
ไหนโชว์หน่อยสิ
คนมัน
โอ้หน่อเดียวกระจุดรุดดีนะ ไหนถุง โชว์ถุงหน่อย โอ้นี่บอ โอ้
เขี่ยมันอยู่ใน
นี่นะท่านหาหน่อไม้หนีลูกนะมาหาหน่อไม้ ลูกซนเหลือเกินซันเดย์ซนนะ <laughs> ฝากเขาเลี้ยงแล้วก็ไปเลยทีนี้
ใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงเลยเฮ้ย
เออ <laughs> ไปเดี๋ยวไปปะยางก่อน กลับมาจากปะยางค่อยไปลุยงานนะท่าน วันนี้อากาศดีนะไม่มีแดดนะพี่น้องเอ้ย อากาศดูครึ้มๆนะฮะก็สองสาวนะฮะพากันหาหน่อไม้เมื่อกี้ก็น่าจะได้ประมาณ 2-3 กิโลแล้วล่ะหน่อไม้ พอได้กินนะทุกท่านหน่อไม้ หน้าแล้งนะมันอร่อยนะ ถ้าหาขายนะเท่านั้นได้ประมาณ200-300แล้วนะ ถุงนั้นนะเพราะเขาขาย50 บาทกองหนึ่ง50 บาทนิดเดียวนะ หยุบเดียวนะทุกท่าน นะ นี่นะทุกท่านก็ นี่แหละนะครับคนบ้าเห็ดนะเขา ปากเขาเป็นอย่างนั้นแหละทุกท่าน FC ก็เข้าไปด่าหลายคนอยู่ผมเห็นนะ FC หลายท่านก็มักจะคอมเมนต์ว่าไม่ชอบเมียนัยโพธินะจริงๆมันเป็น มันเขาเรียกอะไรนะเขาเป็นแบบนั้นนะทุกท่าน ปากเขาเป็นแบบนั้นแต่ว่าใจเขาไม่ได้เป็นแบบนั้น <laughs> เหมือนด่าผมแหละเขาด่าไปอย่างนั้นแหละ แต่แท้ที่จริงแล้วนะเขารักจะตาย นะ เพราะฉะนั้นก็ FC ก็หายห่วงได้เนาะ นะอันนี้ผมรับประกันได้นะ เพราะผมก็เคยมีเมียมาก่อนหน้านั้นแล้วนะ แต่ว่า อย่างว่าเนาะ นะครับ มันต่างกันนะทุกท่าน ผมจะได้อยู่กับคนบ้าเห็ดได้นะ เพราะว่า อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะคนเปรียบเทียบนะสมมุติเฉยๆก็ได้นะ สมมุตินะ เมื่อก่อนเนี่ยผม สมมุติว่าผมเคยมีเมียเนาะ เมื่อก่อนนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะสมมุติเฉยๆ สมมุติว่าเมื่อก่อนนะ ผมเคยมีเมียนะท่าน คนหนึ่ง นะ ค่าดองก็แพงมากแต่งก็แพงมาก นะ เราก็ทำงานหาเงินได้ปกตินะครับหาเงินได้วันละ 3-4 พันเพราะแต่ก่อนขายของเนาะ หาเงินได้วันละ 3-4 พันก็ใช้จ่ายได้สบาย นะครับพอ ไปไปมามาผมล้มป่วย นะผมล้มป่วยนะ เป็นไข้เลือดออกนะไม่สามารถไปหาเงินได้เป็นเกือบเป็นเดือนนะท่าน ผมพักรักษาตัวไปเกือบเดือน ผลปรากฏว่า สมมุตินะ ผลปรากฏว่าคนที่เราเรียกว่าเมีย เขาไม่ ดู ไม่เช็ดตัวไม่ไปเยี่ยม เข้าโรงพยาบาลก็ต้องขับรถไปเอง นะ ประมาณนี้นะฮะส่วน เราก็เขาก็ไม่ติดต่ออะไรมาเลย คือแต่งอยู่ด้วยกันแล้ว แต่ว่า เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาหายไปเลย ไม่สนใจเราเลย นะครับเราก็นอนโรงพยาบาล นะสุดท้ายผมก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว โอ้ยิ่งกระปอม โอ้หากินไกลเนาะ สุดท้ายนะผมก็กลับมาหาพ่อแม่นะให้พ่อแม่นะทุกท่าน มาดูแลนะครับเพราะว่า ต่อให้เราไม่เหลือใครเลยจริงๆนะ จะเป็นยังไงก็ตามจะชั่วจะดีจะเลวขนาดไหนก็ตามสุดท้ายคนที่อยู่เคียงข้างเรา ตลอดก็คือพ่อแม่นะทุกท่าน นะครับ สุดท้ายพ่อกับแม่เป็นคนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ในวันที่เราดูแลตัวเองไม่ได้ในวันที่เราป่วย นะทุกท่าน นะครับ แล้วก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเนาะอันนี้คือสมมุตินะ สมมุตินะทุกท่าน แล้วก็วันที่เราป่วยนะนอกจากคนที่เราเรียกว่าเมียไม่สนใจแล้ว นะครับแล้วก็ไม่ไปเยี่ยมแล้วก็ไม่ไปดูเรา นะคนที่เราเรียกว่าเมีย นะครับเขายังพา นะครับ พา บุคคลที่สามเนาะหรือว่ามือที่สาม นะครับมาอยู่ที่ห้องของเราแบบสบายใจเฉิม นะฮะเราก็ติดต่อกันไม่ได้ผมก็สงสัยทำไมผมป่วยแล้วไม่มาดูกันเลย สุดท้ายผมขออันโรงพยาบาลออกก่อนนะก่อนที่จะโรงพยาบาลเขาจะปล่อยออกมาผมขอออกก่อน ไปบุกไปดูที่ห้อง ผลปรากฏว่าอยู่กับชายอื่นนะ ที่ห้องในขณะที่เราป่วย นะครับ อะไรประมาณนี้ซึ่งต่างกันกับคนบ้าเห็ดนะท่านคนบ้าเห็ดเนี่ยวันที่ผมไม่สบายผมอยู่ประเทศลาววันนั้นปวดท้องอยู่ลาวเขาร้องห่มร้องไห้เป็นห่วง นะ ทุกครั้งแหละที่ผมไม่สบายเขาก็จะเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ไม่ห่างเลย นะครับ หาข้าวหาน้ำให้กินแบบดูแลดีมาก นะดูแลดี ดีเหมือนพ่อแม่ดูแลผมเลย นะ วันที่เราไม่สบายเขาก็ไม่ไปไหนเลยเขาอยู่กับเราอยู่ตลอด เขาไม่ห่างไปไหนเลยหาโน่นหานี่ให้เรากิน นะเช็ดตรงเช็ดตัว เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะเวลาผมไม่สบาย อันนี้คือข้อดีของคนบ้าเห็ดนะทุกท่าน เวลาเราไม่มีเงินเขาก็อยู่กับเรานะแต่ก่อนตอนเริ่มต้นแต่งงานกันใหม่ๆไม่มีเงินเลย ก็ไปสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันลำบากมาด้วยกัน นะครับ ลำบากมาด้วยกันจน ได้ดิบได้ดีนะผมก็ไม่คิดจะทิ้งไปไหน นะเพราะว่าเราลำบากมาด้วยกันเราเคยผ่านจุดที่คำว่าไม่มีเงินเขายังอยู่กับเรา ไม่สบายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาก็อยู่กับเรา นะเพราะฉะนั้นนะครับ คำว่าเมีย มันมากกว่าคำว่านอนสีกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย มันต้องดูแลกันยามเจ็บไข้ได้ป่วย ในยามที่เราไม่มีเหลือใคร มันอยู่ด้วยกันได้ตรงนี้แหละ นะผมก็เลย เล่าให้ FC ฟังนะครับหลายคนบอกว่าไม่ชอบ เมียนัยโพธิแต่ว่า คนนี้แหละนะครับที่ผมเลือกแล้วดีที่สุดแล้วล่ะนะทุกท่าน ปากเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าใจเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะFC ก็จะเห็นแต่เปลือกภายนอก ที่เขาแสดงออกมานะครับแต่สำหรับผมไม่นะทุกท่าน ผมมองข้ามตรงนั้นไปเลย อันนั้นเวลาเขาด่าผมนี่แหละเป็นคนแย่ให้เขาด่าเอง <laughs> เพราะฉะนั้น มันก็เป็นการแสดงอีกอย่างหนึ่งนะที่มันคล้ายๆคอนเทนต์นะทุกท่านคอนเทนต์ครึ่งหนึ่งจริงครึ่งหนึ่ง <laughs> แต่ว่าผมไม่ได้คิดอะไรหรอกนะทุกท่านเวลาด่าไปก็มัน ก็มีความสุขดี <laughs> ไม่โดนด่าแล้วรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่าง เพราะนั้นก็ ดีแล้วล่ะไม่กินไม่เที่ยวนี่มีนิสัยเหมือนกันชอบหาอยู่หากิน นะครับ ซึ่งสมมุตินะ มันก็แตกต่างจาก ก่อนหน้านั้นที่เราเคยมีเมีย มันก็แตกต่างกันนะ โอ้ยแต่ก่อนเนี่ยสมมุตินะ เคยมีเมียก็ไปทำเล็บทำอะไรได้เงินมาก็ไปพาเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงอะไรหมด ไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักออมกินแต่เหล้าไปแต่เที่ยว นะ หาเงินคนเดียว เที่ยวไม่เคย อะไรแบบนี้คือมันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะทุกท่าน แต่เนี่ยคนบ้าเห็ดเนี่ยเราไปด้วยกันได้สบาย นะฮะ เพราะเรามีนิสัยเหมือนกันไม่ชอบกินไม่ชอบเที่ยว นะครับ ทำงานเก็บเงินมันอย่างนี้มันก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะ ถ้าอีกคนสร้างเนื้อสร้างตัวอีกคนนึงล้างผลาญมันก็ไปด้วยกันไม่ได้ นะทุกท่าน อันนี้คือสมมุตินะ ไม่ใช่เรื่องจริงนะทุกท่าน นะก็กราบขอโทษขออภัยถ้าใครคิดจริงนะ อันนี้ผมพูดสมมุติให้ฟังเฉยๆนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่เคยมีเมียหรอกนะ ผมก็มีคนบ้าเห็ดคนเดียวหรอก นะ ยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้นะทุกท่าน